ขอบคุณนะ ที่ผ่านอุปสรรคกับเรามาด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณที่ทำให้เราได้ใส่ชุดเจ้าสาว และขอบคุณ ที่ทำให้เราหยุดเหงาไปด้วยกัน
เมื่อสักครู่นั่นก็คือ teaser เพลงใหม่ของวง LOWFAT นั่นเองนะครับชื่อเพลงว่าหยุดเหงาไปด้วยกันนะครับแล้วก็วันนี้ฮะเราจะมี premiere เอ็ม วี เพลงนี้นะครับได้ดูที่แรกในจักรวาลด้วยนะฮะซึ่งทั้งสองคนนะครับโอ๊ตแล้วก็พอยต์เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่อยากมารายการเรานะครับก็เลยไม่มานะฮะโอ้ยใจเย็นตอนนี้เขานั่งอยู่ในรายการเราแล้วครับโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
LowFat สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ล้อเล่นนิดเดียวไม่เห็นต้องทำหน้าดุเลยอ่ะ
ทำเป็นมีอารมณ์ทำเป็นมีอารมณ์
ผมผมไม่ได้ทำหน้าดุแต่ผมเป็นคนมีอารมณ์และมีอาวุธครับผม
โอ้โห
อาวุธคืออะไรครับผม
ผมจะหยิบไม้กลองมาตีพี่เคนแล้วแต่ผมไม่ได้เขาเขาเป็นพี่เขาเป็นพี่เรา
ทำไมฮะ
อ๋อ
เราก็ต้องให้ความเคารพ
ยังมีความเคารพอยู่
ใช่
ใช่แต่ว่าทุกวันนี้เวลายกมือไหว้ก็รู้สึกกระดากมือมากว่า
บ้างนิดนึง โอ้โห
ครับผม
งั้นไม่จำเป็นเชิญออกนอก
อ่า
ตัดสัญญาณภาพไปเลยฮะแหมอ่าอ่าเพื่อความรวบรัดหน่อยครับเพราะว่าเวลามีน้อยนะครับฝากผลงานเลยครับ
ครับ ครับผม ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไม่ได้คุยเลย
เดี๋ยว
เอาละ
คุยก่อนไหม
ยังไม่ได้พูดเรื่องเพลงเลย
อ๋อ โอเคโอเคโอเคใจเย็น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 
โอ้โหมาใครเนี่ยไม่รู้มาก็ได้
อ่าอ่าอ่า
โอ้ตาย
ก็กดได้วีเฉยก็ได้
งั้นพูดถึงเรื่องของเพลงหยุดเหงาไปด้วยกันหน่อย
เออ
ครับ
ครับเพลงนี้
ครับ
ผม
ได้ร่วมงานกับใครบ้างครับ
เพลงนี้อะฮะ
ครับผม
เจ้านายเราไงครับ
ใครครับผม
ครับ
นี่นะฮะพี่ฟองเบียร์ครับผมเป็นคนประพันธ์เพลงนี้ขึ้นมา
ครับผม
โอ้โห
โอ้โห
ประพันธ์เลยครับ
เขียนเขียนเนื้อเพลงแล้วก็เมโลดี้มาให้เรา
ครับผม อ่าฮะ
ใช่
ที่พัทยาด้วยไงรู้ลึกไหมฮะรู้ลึก
โอ้โหต้องระบุว่าไปที่พัทยาด้วยนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมขอทีมงานแป๊บหนึ่งได้ไหมฮะเออช่วยขอผ้าได้ไหมฮะขาเปียกหมดแล้วฮะ
ใช่เพราะว่า ครับ
ทำไมฮะ
โอ้โหเมื่อกี้ผมมาเลียไปข้างนี่เลียข้างนึงตายแล้วโอ้ตายเลย
แต่งมาแต่งมาครับ
อ่าได้ร่วมงานคุณฟองเบียร์นะครับผมเขียน
ใช่ครับ แต่งให้ครับครับ
แล้วเรียบเรียงดนตรีนี่ใครครับ
เราสองคนครับ
ครับ
สองคนทำเอง
ทำเอง
ใช่
เลยฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ทำ
ทำเองเลย
เพราะไม่มีใครทำให้ฮะ
เป็น
ใช่
อ๋อ
ไม่มีใครอยากร่วมงานด้วย
ใช่เพราะ เพราะว่าคือเคยไปถามหลายคนแล้ว
เออ
ใช่
เขา LowFat เหรอ
ครับ อ่า
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาอ่
เออใช่
ใช่ ก็เลยเอาทำเองก็ได้
า
ทำกันเองก็ได้
นี่ก็ไม่เป็นไร
ครับผม
ทำกันเองดีกว่า
ใช่ครับผมคือ
แล้วแล้วพอทำเองปุ๊บพอคนฟังได้ยิน LOWFAT เหรอ
ไม่เอา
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 อ่า
เสร็จเสร็จเลยอ่ะ
เจ๊ง
พูดพูดอย่างนี้คนลงทุนเสียวนะครับ
เนี่ย ไม่อยากไม่อยากพาไปไหนด้วยก็เพราะอย่างเงี้ยพี่เคนเนี่ย
ล้อ
เออ
เนี่ยโอ้โห
เล่นใครก็รู้ว่าล้อกันเล่นๆอ่ะงั้นย้อนมาถึงตรงเนื้อทำนองหน่อยนะครับเนื้อเพลงหมายถึงอะไรยังไงครับหยุดเหงา
ครับ ครับ
เออจริงๆแล้วเนื้อเพลงนี้มันเป็นเนื้อเพลงของคนที่เหงาแล้วเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่พบเจอความรักสักทีนะฮะแล้วก็
ไปด้วยกัน
ครับ
รู้สึกว่าความเหงาเนี่ยมันอยู่กับชีวิตของพวกเขามานานเกินไปแล้ว
ครับ
เขาก็อยากจะให้คนที่อยู่ในอารมณ์แบบนี้เหมือน
อืม
อืม
กันคือคือผมเชื่อว่าคนสมหวังเนี่ย
ครับ
มีน้อยนะฮะ
ครับ
คนผิดหวังนี่มีเยอะกว่า
ครับ
อ่าใช่ใช่
คือผมผมเชื่อว่าคนที่เขาอยู่ในอารมณ์แบบนี้จริงๆอ่ะบางทีบางคนก็แสดงตนออกมา
ครับ
บางคนเหงาๆก็อยู่เงียบๆดีกว่าไม่มีใครรักษาฟอร์มมาดีกว่าเท่ๆคูลๆไปแต่จริงๆแล้วจริงๆแล้วเหงามากๆอ่ะคน
อืม ครับ อ่า
ครับ
แบบเนี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าผมอยากมีเพลงให้คนแบบเนี้ยให้เขาได้ได้มีที่พึ่งหรือว่าได้ลุกขึ้นมาเพื่อจะเปิดตัวเองมาจากโลกใบนั้นของเขาสักทีอะไร
อืม อ๋อ
แสดงว่าเหงา
ไม่ครับ
ช่วงนี้ซึมช่วงนี้ซึม
เออเออ
ซึมนิดนึงครับ
ซึมซึม
ซึมช่วงนี้ซึมช่วงนี้ซึม
อารมณ์ส้วม
ใช่ครับผม
ส้วมซึม
ซึมซึม
อ่ายังเลียเหมือนเดิม
โอเค
กัดจิกนิดหน่อย
อ่า
ก็คือหมายถึงว่าเอ่อมาลงตัวเป็นคู่กันแล้วก็เลยหยุดหายเหงาไปด้วยกันอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่
ใช่ครับ
เชิญชวนครับเชิญชวนแบบ
อ๋ออ๋อเชิญชวนให้มาหยุดเหงาไปด้วยกัน
คือเป็นเหงาแต่แบบ positive อะครับแบบคือแบบเรามันเหงาได้แต่ว่าผมมีความรู้สึก
อืม
ใช่
ว่าบางทีไอไอ
อืม
เวลาที่เราเหงาเนี่ยผมว่าบางทีมันเป็นแหล่งกระตุ้นให้เราเนี่ยอ
ครับ
อืม
อกไปหา
ทำ
พบเจอคนอื่นออกไปหาอะไรทำออกไป
อื ม หาเพศตรงข้าม
สนุกที่ใช่
อ่า
ออกไปวิ่งเหมือนกระทิงเปี่ยวในทุ่งหญ้าสวรรณา
อันนี้อันนี้
อ่า
ประมาณนี้
อันนี้แรงบันดาลใจในการขยายพันธุ์นี่ไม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 ่ใช่ไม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 ่ใช่แค่
ไม่ใช่ไม่ใช่
จะลงเรื่องสืบพันธุ์อย่างเดียว
ให้ช่วยเหงา
ใช
เลย่
ให้ให้รู้สึก
ครับผม
ใช่
แบบว่ามีคนมาคอยช่วยเหลือมาคอย
ใช
ครับ
่
ดูแลกันนะครับโอ้อะไรวะเนี่ยจะจะคุยรู้เรื่องอ่ะ
ครับ
มานี่ถือทำไมเนี่ยจะคุยใช่ไหม
ฮะ คิวถือถือถือคิวการ์ดทำไมเนี่ย
หรือยังไง ถือทำไม
เถือบังไว้ฮะ
เป็นพิธีกรเหรอ
บะโอ้หลามอยู่งาน
อ๋อ
ใช่
ครับผมโอเคไม่เป็นไร
ถ้าถ้าเปิดออกมานี่จะตกใจ
โอ้ยาวมาเลย
อ่า
เดี๋ยวคนดูจะโฟกัสอย่างอื่น
อ่
โอเค
โอ้โ
าแหม
ได้ครับ
ห
ค่ะ
แม็กกล้องขึ้นนิดนึงฮะ
ใช่ฮะ
คนอะไรขาใหญ่เป็นบ้าเลย
นี่นี่เองเขาเรียกว่า point สามขา
ครับผม
ใช่ฮะ
ไอ้บ้าเอา
โอ้คน
ครับ
มาถึงเรื่องของดนตรีดนตรีนี่ร่วมงานกับใครบ้างครับ
พิการแล้วครับ ดนตรีก็
คือเรา produce เอง
ใช่ครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็หลอกใครมาใช้บ้างครับ
มือกลองก็ มือกลองก็เป็นเป็น
มาใช้บ้างครับ
เป็นพี่ฟุกเจ้าเดิมครับ
ครับ
โอ้ได้คุณฟลุกเลยฮะ
ใช่
ครับ
ใช่ครับผม
แค่ชื่อก็บอกนะครับว่าฟลุกแสดง
ใช่
ส่วน
ว่าเพลงนี้ฟลุกมากเลยที่แต่งได้
ส่วนมือเบสนี่เราก็ยืมมือเบสพี่เคนมา
อ๋
อ๋อ
พี่ป๊อกเหมือนเดิมคือพี่ป๊อกนี่ตอนนี้ถือว่าเป็นมือหนึ่งพระนครของเรา
อครับ อ๋อฮะ
ใช่ครับ
ใช่คือได้
รู้จักใครบ้างครับในมือเบสเนี่ย
ก็รู้จักพี่ป๊อกคนเดียว
พี่ป๊อกคนเดียว
อ๋อไม่น่าเป็นมือ
เนี่ยแหละ
ใช่ฮะ
หนึ่งแล้ว
คือคนอื่นนะอยากรู้จักด้วยแต่เขาไม่อยากรู้จักกับเรา
ใช่ ใช่
ใช่ก็เลยได้พี่ป๊อกอยู่กันมา
อ่าแล้วถัด
ใช่
คนเดียว
มาครับ
มือกีตาร์มือกีตาร์
มือกีตาร์พี่แชมป์ครับ
แชมป์ครเชนโดโอ้โหแต่ละคนไม่ธรรมดานี่ต้องใช้เงินจำนวนมากนะฮะถึงจะได้
ใช่ครับ โอ้ โอ้โหย
คือจ้างด้วยข้าวหมาถ้วยหนึ่งฮะ
อุ๊ย
<laughs> ดูไว้นะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ดูไว้นะ
พี่ป๊อก
ดูไว้นะ
ไม่หมายถึงว่า
ผมไม่เคยพูดอย่างนี้กับพี่เลยนะครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนหมายถึงว่าข้าวหมา
พี่ป๊อกครับ
ข้าวหมาเนี่ยให้หมา
ผมด่ามันทุกวันนะฮะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยว
ว่าอย่า
ก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าพี่ป๊อกนะฮะ
เอากูวาดพอย คือข้าวหมานี่ให้หมาพี่ป๊อกกินเพราะว่าพี่
อ
อ๋อ
ป๊อกหมาน่ารักมากน้อง
๋อ
เอาใช่ใช่ใช่
อ่า
โชคดีน้องโชคดี
น้องโชคดีเป็น
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
หมาพี่ป๊อก
ถ้าใครรู้จักพี่ป๊อกได้ดู
คือเราก็
ไอ จี จะเห็นว่า
เหมือนเหมือนเวลาจะจีบผู้หญิงแล้วเข้าทางแม่
อ่
อ่
อ่า
า
าใช่ใช่
อันนี้อยากได้มือเบสเข้าทางหมา
<laughs>
ประมาณนั้น
อ้าวด่าพี่อ้าว
ไม่ใช่เข้าเข้าทางหมา
เทียบแม่กับอ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่
เทียบแม่กับหมา
ปราโมท
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
ปราโมท
เอาคุยเลยเอาคุยเลย
เดี๋ยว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 ไอ
ปาทาน
เอาคุยเลยเอาคุยเลย
เดี๋ยวถ้าจะตีกันเองแป๊บ
อ่า
ครับผม
หนึ่งเดี๋ยวค่อยไปตีนอกรายการ
โอเค
ครับผม
ได้
นะครับกลับมาถึงเพลงหน่อย
ครับ
ครับ
นะฮะอ่ะแล้วมีวิธีการทำเพลงยังไงล่ะครับก็คือพอได้เพลงดิบจากฟองเบียร์มาหรือว่าเราไปบีฟพี่เบียร์ว่าควรจะทำอะไรยังไงในชีวิตนี้
คือ คือคือตอนเราได้ได้เพลงมาเนี่ยครับ
ครับ
เราก็คุยกับพี่เบียร์คือคือตอนที่ขับรถกลับมาเราก็คุยกันมาตลอดว่า
ครับ อืม ครับ
พี่ครับผมอยากได้ดนตรีประมาณนี้พี่โอเคไหมลายคอรัสประมาณนี้ดนตรีประมาณนี้
อืม อ่า
sound ประมาณนี้กลิ่นประมาณนี้
มีเปิดเพลงให้ฟังเป็น
อ่า
ใช่
ตัวอย่างอะไร
อ่า
ก็
เงี้ยครับ
อ่าอ่า
คือก็จบตรงที่เราคุยกันแล้ว
ครับ
มาถึงก็ผมก็มาบอกพอยต์อีกทีนึงแล้วเราสองคนก็ก็ทำแล้วก็ถ่ายทอดออกมาลองลองให้พี่เบียร์ฟัง
ครับ ทำโดยแบบว่าโปรแกรมขึ้นมาก่อน
ใช่ครับทำ demo ก่อน
ใช่ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับแล้วก็ demo ให้พี่เบียร์ฟัง
ใครเป็นคนโปรแกรมครับเนี่ย
ใช่ มีรุ่นพี่ช่วยโปรแกรม
ใช่ ไม่คือเราเราเรา
<laughs> โปรแกรมเอารุ่นพี่ไป
จริงๆก็มีคนคบเหมือนกันนะวงนี้
คือเราคือเราสองคนก็ก็ทำได้แต่ว่าไม่อาจจะแบบไม่ได้เก่ง
ใช่ อาจจะไม่
คือ
เรื่องโปรแกรมมาก
เร็ว
คือสายโปรดิวเซอร์เนี่ยคือเขาบอกว่าโปรดิวเซอร์ไม่จำเป็นต้องทำงานเองก็ได้แต่ manage ให้เป็นอ่านั่นคือ
อาจจะไม่เร็ว ใช่ ใช่ครับ
อย่างอย่างจะมาอัดกีตาร์เองก็ไม่ถนัด
โปรดิวเซอร์ ครับ อ่า
อย่างพี่คนนั้น
ใช่
ชื่อพี่ภูครับรุ่นพี่ผมเขาก็เล่นกีตาร์ได้เล่นเบส
ครับผม ครับ
ใช่
ได้อ่า
ครับ
เราแค่แค่ใส่ไอเดียลงไป
ก็ให้ช่วย
อืม
ให้
ใช่
อืม
เขาเล่นตามที่เราบอก
อ่าจะได้บอกน้องๆถูกว่าใครที่อยากเป็นโปรดิวเซอร์จริงๆแล้วเนี่ยโปรดิวเซอร์คือคนที่
ใช่
manage ทุกอย่างว่าดึงใครมาทำงานบ้างแล้วบริหาร
ใช่ครับ แต่ก็ควรแต่ควรจะเล่นให้เป็นคือควร
แต่ควรทำทำเอง
อ่าใช่ใช่
ควร
เป็นนะฮะ
ใช่ใช่
จะถนัดอะไรก็ได้สักหนึ่งอย่าง
ใช่ครับ
จะได้จะได้รู้แนวของตัวเองว่า
ใช่ ใช่
ใช่
ทำอะไรได้บ้าง
แล้วก็ควรจะฟังให้เยอะครับอย่าอย่าอย่าปิดตัวเอง
แต่ว่าโปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์บางคนก็สามารถทำได้ทุกอย่างก็ก็
ใช่
ใช่
จะรวบทุกอย่างมา
ใช่
ใช่
อ่า
แล้วก็หักหัวคิวคนอื่นบ้างอะไรอย่างงี้นู่น
ครับผมอ่า
อ่า
นี่นั่นใช่แต่เราไม่ทำเราไม่ทำ
ก็เหมือนนี้เป็นโปรดิ เป็นโปรดิวเซอร์ครั้งแรก
อ๋อค่าคอลงค่าคอรัสก็เราเราก็ร้องเอง
เราไม่ทำเพราะว่าเราเราหักหัวคิวพี่เบียร์เลย
ใช
อ๋
่
หักหัวเจ้านายเลยทีเดียวใช่ใช่คือ
อ เอา work นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วรู้เปล่าว่าสรุปออกมาไม่ได้หักเพราะ
หางแถวหักน้อย
อ้าว
ว่าเข้าเนื้อครับผม
ตายละ
นี่คือการบริหารงาน
ตายละ
ตายละเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโทรลงไปถามบัญชีชั้นล่างดีว่าเข้าเนื้อป่าวว่าเพลงนี้
ที่ไม่ ไม่ประสบความสำเร็จ
ไม่รู้เว้ย
เข้าดิโอ้โหเรียกใช้กันทั้งตึก
เข้าไหม
เออ
ขนาดนี้เข้าเนื้ออยู่แล้ว
โอ้แย่แย่แย่ละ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 
ต้องรอให้ผู้ชมเนี่ยครับช่วยกันโหลดคืนมาหน่อย
ใช่ครับ
ครับผมยังไงฝากโหลดด้วยนะฮะ
ไม่งั้นเข้าเนื้อแน่
ครับ
ของแท้นะครับผมเ
ครับ
อ่ะทีนี้
พลงเพราะจริง
เราคุยมาถึงเรื่องเพลงแล้วใช่ไหมครับมาถึงเรื่องของ
ครับ
เอ็ม วี กันบ้างดีกว่า
ครับผม
อืมคุณมองอะไรฮะผมระวังหลังเลยเนี่ย
ไม่ผมมองพี่เคนอยู่ผมผมตั้งใจเวลาฟังพี่มาเพราะเวลาเผื่อพี่มีอะไรดีๆมาผมจะได้รับทัน
อ๋อ อ๋อโอเค
อ่า
โอเคครับถ้างั้นไม่ต้องรอรับครับวันนี้ไม่มีอะไรดีๆแน่นอน
ใช่ ต้อง <laughs> ต้องมีไหวพริบต้องมีไหวพริบ
ได้ครับมาถึงเรื่อง
ครับผม
เอ็ม วี ครับใครเป็นคนถ่ายทำได้ใครมากำกับยังไงบ้างฮะ
ครับ เอ็ม วี นี่คือพี่เสือเป็นคนกำกับครับเป็นผู้กำกับแต่
พี่เสือธนพล
ไม่โอ้
ไม่อ๋อ
พี่เสือใช่ครับผม
ไม่ใช่ฮะ
อ๋อ
สิบแปดวาย
เอ้ย
เฮ้ย
แม่
โอ้ยใครว่างไหม
ทำไมฮะ
รำคาญแทนแป๊บนึงได้ไหม
อ๋อเหรอเหรอนี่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 มีภาพด้วยนี่คือ
อ่า
อ่
คือ
พี่เสือใช่ไหมครับ
า
ใช่อันนี้ไม่ใช่พี่เสือฮะ
ไม่ใช่ฮะ
นี่พี่ต้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เสือฮะเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นพี่สิงโต
บัตรหลวงพี่โต
อีกคนหนึ่งใช่เป็นน้องพี่เสือครับ
อ๋อ
อ๋อครับ
ผม นี่เราไปถ่ายกันที่บางแสนครับบาง
ที่ไหนฮะ
ใช่
บางแสนเลยครับเป็นโบสถ์หรือว่าไงครับ
แสน ใช่ครับ ใช่ครับเป็นเป็นโบสถ์ครับน่ารักมากอากาศดีแบบ
เฮ้ยน่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คุณโอ๊ตนะฮะเนี่ย
ใช่ฮะใช่ฮะ
เหรอ
น้องพี่เสืออีกทีหนึ่งฮะอันนี้
ครับ
เออดูท่าทางดีเหมือนกันน่าจะลองไปบวชดูนะฮะ
ได้ คือคือ เอ็ม วี เนี่ยได้พี่เสือมากำกับ
ครับ ครับ
อ่า
ครับแต่ส่วนเรื่องพล็อตเรื่องเนี่ย
อืม
ก็คือเรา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 คุยกันหลายอย่างก็คือผมเนี่ยนั่งคุยกับเพื่อนแล้วก็บอกว่าเนี่ยเราอยากได้มีสนุกสนุกก็ไปเจอคุณปัดคุณปัดยานี่เป็นโปรดิวเซอร์รายการตู้เสื้อเพื่อน
อย่าบอกว่าคิดเอง ครับ อ๋อ
อ๋
ครับผม
เขาก็บอกว่าเอ้ย
อ
เอ้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ดีไหมเป็นแบบว่าบาทหลวง
อ่า
เราก็เอาของเขามาเนี่ยแล้ว
ก็คือขโมยไอเดียเขาตรงนั้นมา
ไม่เราไม่ได้ขโมยคือเราบอกเขาเลยว่าเฮ้ยเราชอบไอเดียนี้อ่าเดี๋ยวเราจะไปทำว่าเราจะให้เครดิตให้อ่า
ฮะ ขอนะเออ อ่าถามถามว่าเครดิตกินอิ่มไหมไม่อิ่ม
ก็เอามาละแต่ส่วน แต่แต่ส่วนส่วนเรื่องส่วนเรื่องสคริปต์เรื่องอะไรอย่างนี้คือ
อ่า
ผมแล้วก็มีพี่ติ๊งที่เป็นครีเอทีฟ
ครับ
อ่าพี่ติ๊ง
ครับ
เป็นคนคิดพล็อตแล้วก็เสนอ
อืม
ใช่
พี่เสืออีกทีนึง
กระจายออกมาให้มันเป็น เอ็ม วี เป็นเรื่องขึ้นมา
ใช่ใช่ครับใช่คือคือเรามีส่วนร่วมกับ
ครับ
งานของเราทั้งหมดเลยครับ
ในทั้งทุกอนูเลยก็ว่าได้นะครับ
ใช่ครับเพราะอยากให้มันออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
งี้ได้ใครมาช่วยเล่นบ้างครับเห็นว่าได้เซเลบมาเยอะเลย
ได้คุณแพรมาครับ
อ่าฮะ
คุณแพรคุณแพรนี่ก็เป็นนางเอก เอ็ม วี ก็คือสนิทกับผมมาหลายปีแล้วค
ครับ อืมื
อเป็นเพื่อนรักกันก็เลยโทร
ต้องโชว์ด้วยฮะว่าเราสนิทกัน
โทรหา
ก็คือเป็นเพื่อนกัน
ไม่ไม่ต้องต้องโชว์ด้วยใช่ไหมว่าเราสนิทกัน
ไม่คือถามถามว่าอยากได้ไหมอยาก
อ่า
อยากอ๋อแต่ก็เป็นเพื่อน
อยากได้เบอร์ไหม
อ๋
อ๋อ
อยากได้เบอร์ไหมอ่ะ
อ
อยากแต่ว่าเฮ้ยเราก็แบบเป็นเพื่อนกันก็
ฮะ อ่าทำอย่างนั้น
ก็ก็คือไม่ก็คือไม่คิด
แค่เอามืออังอัง
เอามืออังอัง
เอามืออังอัง
คิดไหม
คิดสิ
คิดนะโอเค
โอ้ย
เอามืออังคือไม่โดนตัวเลยเ
ไม่โดน
อ่า
อามืออังอังไว้
เอาไออุ่นพอ
ครับผม
ใช่
โอเค
อังตรงไหน
อังตรงขา
อ๋
อ่า
ไว้อ่า
อ
ก็เลยโทรหาบอกเฮ้ยแพรเนี่ยเราจะมีเพลงแรกของเราแล้ว
อืม
แพรมาเล่น
อ่า
เอ็ม วี ให้หน่อยได้ไหมคุณแพรก็
เขาตอบมายินดี
ไม่ว่าง
เอาเหรอ
ว่างฮะว่าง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 แพรว่าว่างแล้วก็
อ่า
อ่า
คือไม่ถามค่าตัวไม่ถามบทไม่ถามอะไรเลยคือยินดีมาเล่นให้มาต้องขอบคุณเพื่อนด้วยใช่ครับ
ครับผม เห็นว่าตอน
แล้วก็คือมาฟรี
ไม่เห็นตอนนี้บ่นมากเลยนะไม่น่าไปเล่นให้มันเลย
ว่า
ใช่อ๋อไม่ได้บ่นตั้งแต่ตอนนี้คือบ่นตั้งแต่วันนั้นแล้ว
ค่าตัวก็ไม่ออก อ๋อ
อ๋อ
ว่ารอนานมาก
อ่า
ครับผม
อ่านี่นี่นี่มีภาพด้วยโยนโครม
แล้วเอ็ม วี นี้ครับผมต้องบอกเลยผมได้นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมที่เพิ่งได้รางวัลออสการ์มา
มีใครอีกฮะ ออสการ์เลย
ออสการ์เลยนะ
ใช่ครับผมพี่ฟองเบียร์ปิตุเวชอุทัยเฉลิม
ครับ โอ้โ
อ่า
ครับผมบอกเลยว่า
หนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
ใช่ช็อตช็อตกอดนี่นะฮะ
โอ้โห
ท่านผู้ชมดูนะ
โอ้ยตายตาย
ภาพแน่นมากครับผม
ท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมดูนะฮะ
โอ้โห
ท่านผู้ชมดูนะฮะ
อีกทีฮะอีกทีฮะ
อีกทีขออีกทีได้ไหมฮะท่านผู้ชมดูช็อตนี้นะฮะดูช็อตนี้นะฮะผมบอกเลยผู้กำกับตะโกนว่าฟองเบียร์กอดโอ้โห
โอ้โห เพราะ ผาเข้าไปเลย
โผประหนึ่งว่าไอ้น้องที่เล่นเป็น เจ้าสาวนี่ได้เหรียญทองโอลิมปิกมา
ครับผมโอ้โหดีใจมาก
โอ้โหแบบแรงมาก
แล้วสั่งคัดก็ไม่คัดนะฮะ
ไอตอนไอตอนโหโหไม่เท่าไหร่ไอช็อตขยี้เนี่ยโอ้โห
โอ้ยหมดหมด
โอ้โห
โอ้ยตาย
ผมบอกเลยไอ้นี่อยู่แต่เจ็ดโมงเช้า
ครับผม
ไม่โดนอะไรเลย นี่มาแป๊บเดียว
รู้จักกันมาเกือบสิบปี
โอ้โหนี่แป๊บเดียว
โอ้ยตาย
ครับผม
โอ้ขยี้มันเลย ไม่แฟร์เลย
อ่ะงั้นถามคุณฟองเบียร์หน่อย
คิดซะว่าเป็นเจ้าของบริษัททำอะไรก็ได้มันไม่ถูก
อ่า
ไหนไหนไหนถามคุณฟองเบียร์หน่อยครับว่า
คือขยี้ได้ไหมว่าแบ่งสิฮะ มองสิตรงนี้มองมั่งเนี่ยโอ้โหน่ะ
อ่า
เป็นไงครับวันนั้นบทบาทยากง่ายยังไงบ้างครับ
ครับพี่อ่ะพี่พูดพูดเลยฮะพี่พูดเลย
อ่าอ่าอ่า
รู้สึกยังไง
แก้ต่างหน่อยฮะแก้ต่างฮะ
คือจริงๆอ่ะคือผมไม่คือจริงๆมันไม่ควร
พูดเลย
เล่นเป็นอะไรก่อนดีกว่าเล่น
จะมีผมไง
อ่าอ่า
เล่นเป็นอะไรฮะ
เล่นผมบอกให้บทของพี่ฟองเบียร์นะครับ
ทำไมต้องกอดเล่น
เป็นเสีย
เป็นเซีย
อ๋อ
โดนพิตตี้หลอกมาแต่งงาน ซึ่งถามว่าบทนี้ เขียนขึ้นมาโดยมโนเหรอไม่ใช่เรื่องจริง
ครับ ครับ โอ
เรื่องจ้ริงทุกวันนี้ขายบ้านขายรถหมดแล้ว
อ้าว
ครับผม
จริงเหรอ
เลี้ยงเด็ก
ก็ไอ้กอดไอ้ตัวเมื่อกี้แหละ
มันเป็นเรื่องสมมุติ
อ๋อสมมุติ
อ๋อ
สมมติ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 โอ้ยเขาเป็นผู้บริหาร
อ๋อไม่จริงไม่จริง
ที่ที่เขาว่าที่เขาว่า based on true story เนี่ยนะ
ค่ายเรา เออ ใช่
ใช่ครับ
อ๋อสมมุติมาจากเรื่องจริง
โอ้โหดี นี่ยิ่งกว่า Club Friday กันเนี่ยเรื่องเนี้ยโอ้โหเรื่องจริงเนี่ยไม่งั้นไม่ได้ฉายาดรเลิฟผมบอกเลย
ใช่ครับ อ๋อขอบคุณครับผม
ด็อกเตอร์เลิฟเลยเหรอ
วันนี้วี เจ เซเลบของเรายินดีต้อนรับดรเลิฟครับผม ดรเลิฟ
ไหนไหนไหนครับช่วยไขความกระจ่างหน่อย
เฮ้ยให้ดูแล้วเพลงนี้ซิงเกิลสุดท้ายของพอย สบายละ
โอเค
บ้านไม่ต้องผ่อนแล้วสบายแล้ว
ไม่คือเรื่องของเรื่องอ่ะคือมันไม่ควรจะมีผมไง
อ่า
ในเอ็ม วี อ่ะ
ครับ
ครับ
คือผมก็ไปที่ร้านกาแฟเขาประชุมเอ็ม
อ่า
วี กันอยู่แล้วเขาก็กำลังหาตัวละครอยู่หนึ่งตัวซึ่งเขา
ครับ
ครับ
ต้องการแบบ character เขาเปิด reference ให้ดูก็เป็นคนมีหนวดมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็ต้องการคนแบบ
อ่า
ท้วมๆหน่อย
ดูแบบว่า
มีตังค์อ่ะ
ดูดูภูมิฐาน
อ่
เออมีตังค์อ่ะมีตังค์อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าอีกวันสองวันถ่ายแล้วเอาพี่เล่นไปเลยแล้วกันบทไม่มีอะไรเลยพี่ไม่เกินสองวิพี่เดินไปยืนจบแล้วแค่นั้นเดินมากับเจ้าสาว
อืม ครับ
อืม
โอเคถ้าแค่นั้นโอเค
อ่า
แต่ที่ไหนได้
ไม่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 เดี๋ยวก่อนดูท่าทางไม่อยากเล่นอ่ะแต่ถาม
โอ้โห ที่ไหนได้เกิน
อ่า
เลยกอดทำไม
อ่า
ก็เขาสั่งไง
กอดแรงขนาดนั้นทำไม
อ่า ก็
ก็เขาสั่งไง
แล้วไม่ได้
ทำตามบทไง
แล้วไม่ได้คัดเดียวนะฮะ
อ่า
สองสามคัดนะฮะกอดแรงมากนะฮะผมบอกให้เลย
แล้วแล้วแล้วฉากที่ก่อนนี้ใช้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
เอาจริงวะเนี่ย
กอดฟรี
จริงวะเนี่ย
โอ้โห
พี่เบียร์เสียหายนะเนี่ยทำอย่างเงี้ย
เติมเล่นๆดีกว่า
พี่เบียร์เสียหายไม่อะไรพวกเราเสียดายมากเลย
เออ
อันนี้เสียหายเนี่ยฝั่งนี้เสียดายมาก
โอเค
มันน่าจะมีเรา
โอ้ยอยากเห็นแล้วอ่ะอยากเห็นแล้วอ่ะ
ใน เอ็ม วีไม่มีใน
น่าจะมีเรา
เอ็มวีไม่มี
ไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีให้เก็บไปดูเบื้องหลังกัน
อ่ะเดี๋ยวรอดูบทบาทว่าจริงๆแล้วเล่นยังไงดีกว่าอ่ะให้สองคนนี้ใครก็ได้ครับส่งเข้า
ครับ
เอ็ม วี หน่อย
ก็ฝากเพลงนี้นะครับผมหยุดเหงาไปด้วยกันครับเป็นซิงเกิลแรกนะครับของพวกเรานะครับคือ
ส่งเข้าดูนะ
เอ็ม วี น่ารักมากเราอยากจะให้ทุกคนได้คือตอนเราดูตอนตัดเสร็จแล้วเนี่ยเรายังดูแล้วก็ยิ้มไปเรื่อยๆเราอยากให้ทุกคนฟังเพลงนี้ดูเพลงนี้แล้วก็มีความสุขกันนะ
มาช่วยกันทำให้เงามันไปจากเราสักทีเธอให้เราได้พบสักคนอย่างเหมือนใจต้องการให้คำนี้มันถึงเวลาที่ต้องพ้นผ่านไปจากชีวิตพวกเราสัก
โอ้มาน่ารักสดใสมากครับ
ครับผม
ครับผม
คุณดีความสามารถไม่ธรรมดานะฮะคุณฟองเบียร์
ผมบอกแล้วว่านี่รางวัลออสการ์เลย
โอ้
ออสการ์เลยนะฮะ
สุดยอดฮะ
ใช่ครับผมเป็นนอมินีปีนี้ว่ารางวัลสมทบยอดเยี่ยม
สมทบยอดเยี่ยมนะครับแล้วนักแสดงหลักเป็นไงฮะ
ใช่ไม่ ดีฮะดี
สบายนะไหนบอกไม่มีกอดเดี๋ยวตอนหลังแน่นเหมือนกัน
อ่าอย่าเรียกว่ากอดครับผม
บทบาท ครับ
อัง
อ้างอ้าง
อังไว้
อ้างเหรอฮะผมเหมือนบทเหมือนกันนะครับ
อังไว้ ไม่ใช่บท
ไม่ใช่บทบาทนะไม่ใช่บทบาทนะบท
บทขยี้
บทอะไรฮะ
บทขยี้ครับผม
<laughs> อ๋อคือถู
นี่เพื่อนนะฮะ
แต่ถามว่าเราเรากอดคุณแพรแล้วก็โอเคแ
ครับ
อ่า
ต่มันมีช็อตกอดพี่โจอี้ด้วย
อ่า
บางทีก็มีเขินมือบ้าง
อ๋อเคยมือ
ใช่ครับผม
ครับผมกลิ่นเป็นไงฮะหอมหวน
กลิ่นแพรเหรอฮะ
โอ้ย
ก็พี่มาทางนี้ผมก็ต้องไปทางนี้แหละพี่เคน
โอเค ได้โอ้ยเราเลือกเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวจะไปกันใหญ่นะครับอ่ะสุดท้ายเนี่ยฝากหน่อยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมสงสัยนิดนึง
อ่า ครับ ครับ
แล้วไอ้ teaser ที่ตัดออกมาคุณจะแต่งงงแต่งงานคุยร้องไห้กันใหญ่เลย
คือจริงๆแล้วเนี่ย
ไปไหนฮะ
มันเป็นหลอกเราเราหลอก
อ๋อ อ๋อ
คือจริงๆมันเราก็ไม่ได้หลอกหรอกแต่ว่าจริงๆแล้วคือมันคือบทสรุปของ เอ็ม วี ของเรา
ครับ
คือก็คือเราได้แต่งงานกันจริงๆแต่ว่าคือเนื้อเรื่องใน
อืม
เอ็ม วี คือเรื่อง episode
เอาแค่นี้
episode ก่อนที่จะเกิด
episode ก่อน
ครับ
เกิด teaser ขึ้นมา
ที่จะแต่งงานกัน
อ๋อสุดท้ายคือโอ้ได้แต่งงานอ่ะ
ใช่ถามว่าตอนนั้นแพรร้องไห้จริงๆไหม ร้องไห้จริงๆ
ร้องไห้ทำไมฮะ
อ่า
ไม่ได้
ปลื้มตื้นตันเหรอฮะ
ไม่ใช่ตังน้อย
ทำไมฮะ
อ๋อ
ใช่
ตื่นแต่เช้า
ยืนเรียกได้ว่าโอ้โหน้ำตานี่เรียกได้ว่าต้องมองสูงเลยฮะ
ก็คือตอนพุ่มกับบิว
อ่า save เหรอ
ตอนตอนพุ่มกับบิว
save เลยมองสูง save
พุ่มกับบิวว่าไง
save เลย
แพรลองนึกถึงตอนที่เล่นเสร็จแล้วไม่ได้ตังค์ลอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
นึกดูแล้วเพื่อนหลอกมา
ไม่ปุ๊บพี่เสือ พี่เสือบอกอย่างนี้ฮะแพรลองคิดถึงนะเปิดซองขาวมาแล้วมีแต่แบงค์แดงลูกเอ้ย ประมาณนี้โอ้เท่านั้นแหละฮะมองสูงทันทีเลย
inner มา
ทั้งพลูเลย
อ่า
เรียกได้ว่าน้ำตานี่คลอเลยครับผม
อ่า
อ่าฝากเพลงนี้กันหน่อยแล้วกันครับพี่ LowFat
ครับ ก็ฝากซิงเกิลแรกของพวกเรานะครับก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณพี่เบียร์ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาส
ครับผม ครับ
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 เราสองคนได้ได้มีซิงเกิลแรกของของเรา
โอกาสมันหมดแล้วล่ะครับจากวันนี้
จริงๆสักทีใช่ครับผมถามว่าการที่เราว่าพี่เบียร์พูดอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องจริงไหมจริง
โอเค
นะครับ เรื่องเล่นเรื่องเล่นอ่าแล้วก็ต้องขอบคุณ
อ๋อเรื่องเล่นเรื่องเล่น
back office ของเราด้วยที่ we records ด้วยนะครับที่ทุกคนที่ทั้งเพื่อนพี่น้องทุกคนที่ช่วยกันเคี่ยวเข็นจนเราเนี่ยได้มีซิงเกิลแรกประสบความสำเร็จสักทีนะครับผมก็ก็ฝากเพลงนี้ไว้ในใจทุกคนด้วยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับผมตอนนี้ใน
ครับ ครับ
iTunes ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับแล้วก็ดอกจันหนึ่งสองสามสี่สี่สี่หกนะครับโหลดของแท้กันนะครับดอกจันหนึ่งสองสามสี่สี่สี่หกฮะ
อะไรนะฮะ อะไรนะฮะ
อะไรนะ
พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ
ดอกจันหนึ่งสองสามสี่สี่สี่หกนะครับ
ครับ
ยอดดาวน์โหลดทั้งหมดนะครับผมเราจะเอาไปดาวน์ลองกองทานกันนะครับ
ครับผม
ขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่ช่วยสนับสนุนเรานะครับผม
โอ
ครับผม
รับรองได้บุญแน่ๆนะครับ
้ เอาพอ
ครับ
ฝาก LowFat ไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยครับ
ครับพอพอแล้ว พอแล้ว โอ้ย นี่ปากจะทั้งรายการอยู่แล้ว
มัน inner ไง
อ่า
มันรู้สึกว่า
โอ
ไม่ได้อยากจะเข้าไปหาคนดู
้ จะกอดอีกแล้วเหรอ
อ่า
ใช่ครับผม
ขอบทแม้แต่กล้องนะครับอ่าเมื่อกี้เรา
ใช่ครับ
premiere เอ็ม วี ไปแล้วนะครับ
ครับ
ชอบตากล้องตากล้องเขายาวมาก อยากจะเข้าไปกอดดูเมื่อกี้ว่าเฮ้ยลองเปลี่ยน feel ดูว่าดีเปล่า
คนดูไม่เห็น
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ทางช่อง สิบหก หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช Live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน จี เอ็ม เอ็ม Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช Live gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี